สวัสดีครับเพื่อนๆ มาวันนี้พี่แมวก็อยู่กับเกมแม่สาวเผ่านะครับทาซานสาวของเรานั่นเองนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่ 22fun นะครับ มาครับวันนี้เรามีทุนกันอยู่10,000นะครับ มาเลย พร้อมบวกนะครับ วันนี้บอกให้ว่าพร้อมบวกนะครับ จัดให้หนำใจเลยนะครับ วันนี้ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆนะ ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับ ผมเบท50นะครับ ลุยไปครับ มา เขียวนั่นแหละสวยงาม ไปต่อ เงียบนะครับ เงียบนะครับ เงียบกริบนะ โอ้ย scatter เกือบออกจ้ะ scatter เกือบออกนะครับ ขาดอีกตัวเดียวนะครับ ไม่ออกเดี๋ยวซื้อเองก็ได้นะครับ ไม่ง้อนะครับ มาเลยครับ10ลงไหมครับ10ไม่ลงนะครับ โอ้โห ดูทองข้างหลังดิ โอ้โห ดูตัวทองเมื่อกี้นะ ถ้าออกนะมึงจุกๆเลยนะครับ มาลุย ยังไงลูก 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 เงียบเว้ย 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 อย่างเงียบนะ อย่างเงียบนะ โอ้โห10ดอกนี้มา เขียวลงมาหน่อย เขียวลงมาหน่อย เอาละวายออกแล้วทีนี้ โอ้โห ทองขาดข้างหน้าไปตัวหนึ่งนี่สวยเลยนะครับ เขียวมาอีกแล้ว โอ้โห10ขาดช่อง3โอ้โห ดอกนี้ สวยๆจ้ะ380นะครับ มา สงสัยต้องได้ซื้อ ฟีเจอร์นะครับ ต้องซื้อ free spin ฟรีซะแล้วนะครับ มันเงียบๆอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องซื้อนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ scatter โอ้โห ครึ่งจอ my god สุดยอดเลย 455 มาซื้อเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง 2,500 นะครับ ซื้อ 2,500 นะครับ ในเบส50 นี้การซื้อจะอยู่ที่ 2,500 นะครับ มา 11 ที คูณ 6 ละ คูณ 6 ละ คูณ 8 ละครับ ตอนนี้ คูณไปก่อนลูกคูณไปก่อนลงมาคูณไปก่อนนั่นแหละ เดี๋ยวขอจังๆทีเดียวขอจังหนักทีเดียวนะครับคูณเยอะๆไปก่อนนะครับ มาเลยมาเลย ทุนซื้อเราไม้แรกนี้ 2,500 นะครับตอนนี้เราได้มา 1,900 แล้วนะครับ เอาละครับได้คืนมาแล้วนะครับหลังจากนี้คือกำไรนะครับผม หลังจากนี้คือกำไรแล้วนะครับ มาเลยครับกำไรมาแล้วนะครับ400นะครับผม เอาละมาเด้ คูณ20แล้วด้วย มาเด้อีก7ทียังไงก็บวกนะครับผมไม่ต้องลุ้นโอ้โหครึ่งจอ ดอกนี้ สวยงาม มาเด้ มาเด้ มาเร็ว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  อย่างนั้นแหละแดงอย่างนั้นแหละสวยเลยนะครับแดงออกทีคูณกระจาย 2,600 อะครับ รู้เรื่องนะครับผม จำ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  มา มา อีก2ที ยังไงเล่าทีสุดท้ายยังไงเล่าโอ้โหไม่ออกให้เลยนะครับบวกมา 4,000 นะครับ ไม้แรกนี้บวกมา 4,000 นะครับผมเงินรางวัลรวม 6,700 นะครับ เอาละสวยๆนะครับ บวกมา 4,800 นะครับโอเควันนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนนะครับเอากำไรเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับไม่โลภมากนะครับ 4,800 นะครับ สะใจกันไปนะครับผมสวยๆแค่นี้ก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับโอเคดูเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้แยกย้ายก่อนครับผมสวัสดีครับ